ครับวันนี้เราก็จะมาเล่น map Beyblade X-BATTLES แบบนี้เลย ซึ่งก็วันนี้จะมารีวิวทุกตัวของเพนดากอนกันนะครับ โอเคครับ ตัวแรกเราก็จะมาเริ่มกันที่ Cobalt Deck combo ธรรมดาเลย เพราะว่าเราจะมารีวิวแค่ตัว combo ธรรมดา ก็จะเป็น Cobalt Deck สีฟ้า ใส่ 460 บิตแฟตโอเค มา ไปลองใช้ดูกัน อันนี้คือรหัสสำรองผมนะครับ โอเค ลองมาแข่งกับ NPC ตัวนี้ NPC ดานซอสนะครับ โคบอลเด็กยังไม่ได้ลองแตะใช้เลย ก็ในแพ็กสูตรของเกมนี้มันก็เป็นแพ็คที่โหดมากเลย น่าจะเป็นตัวที่ตึงที่สุดในแพ็คด้วยแหละ มันเป็นตัวของแพทใหม่นะ อุ้ยคือตึงจัดอะโห ไป ชูเลย อีกรอบให้ดูชัดๆโหดูความเก่งของมัน ตึ้ง ตีโหดจริง นี่ขนาด combo ธรรมดาเลยนะ combo stock อะเข้าใจไหม อือหือ หูย โอเค ต่อไป อันนี้มันสาย attack เนาะก็ต้องไปสู้กับพวกสาย defense อย่างนี้เลย โอเค สู้กับสาย defense เลย อือฮึ attack แพ้ defense ดูสิ จะสามารถชนะได้ไหม อุ้ย มีคนใช้โคบอลดากูนดำตาย โอ้โอเคระเบิดมันไป โหระเบิดบอดอะไม่เป็นไร ถือว่าได้แข่งกับโคบอลดากูนดำโอ้ย Extreme Finish ไปโคบอลดากูนดำเนี่ย ก็แพ้ทางอยู่แล้วเนาะ ก็แพ้ไป โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปแข่งกับคนอื่นกันดูบ้างเฮ้ย มาแข่งกันเนาะ แข่งกัน มา เยี่ยม อันนี้ไม่รู้เขาใช้เบเบอะไรโคบอลเด็ก460 แฟต โคบอลดากูน260 ไซโคน เป็น combo stock ทั้งคู่ ไป ready set มาลองแข่งกันดู โคบอลเด็กสู้กับโคบอลดากูน โอ้โหแพ้ได้ไงเนี่ย โอเค กด skill ไปเลย ในเรื่องมันดูดหมุนแล้วได้ น่าจะแพ้ทางอยู่พอสมควร เฮ้ย yes Extreme Finish โอ้เท่ๆเลยโคโบเด็กนี่ขนาดเป็น combo stock อีกฝั่งก็เป็น combo stock เหมือนกัน ก็ถ้าจะให้สรุปก็โคโบเด็กเป็นตัวที่เล่นง่าย ในเกมนี้นะ เป็นตัวที่เป็น attack ที่เล่นค่อนข้างง่าย แต่การสุ่มได้ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันโอกาสสุ่ม ต้องจับ Extreme ให้ได้ จึบ อุ้ย จะออกอ่ะ แต่มันตึ้ง โอ้โห โดนเบิร์ด ก็ยังแพ้ร่างสองอยู่ดีนะครับ ไป ต่อไปก็จะเป็น White Tiger 360 แล้วก็ Unite นะครับ ก็เป็น combo stock มัน นั่นแหละ จะลองเอาไปใช้กับแข่งกับบอทดูนะ ฟุบ ไปแข่งกับบอทสายนี้ก็เลย ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นสาย balance นะ ปุ๊บ ก็เกมนี้ก็ปุ๊บปุ๊บ ไปตึงๆเลย ใส่เดียวไป โอ้ skill อลังการเกิน อุ้ยโคโบดากูลมาแจม อุ้ยโอ้โห โดน NPC ตบไปแล้ว ก็มันเป็นสาย balance นะ White Tiger ก็น่าจะเป็นตัวที่ตึงอยู่พอสมควร หุ้ยโอ้โหชนะ ชนะเลย โอ้โห ตึงมาก ไปดูแข่งกับ NPC กันรอบนี้ ชูดมาดิ ไป กดชูดดิ ชูดไม่ออก โอเคไป กด skill เลย โอ้สู้กับดอนซ้อนนี่ชิวๆเลย ชิวๆ โอเค ต่อไปเราก็จะไปแข่งกันตรง 1v1 มา 1v1 กัน มาดิไอถั่วเขียว โอเค โหอย่างมันอะ นามัตเตอร์370เทเปอร์ ไวไทเกอร์360ยูไน ไป Ready set 3 2 1 go shoot กด skill ไปเลย น่าจะชนะได้อยู่มั้ง ดามัตเตอร์ก็ถ้าเกิดไปแตะมันนิดหน่อยก็โดนละ กลาง skill ปุ๊บ พุ่งไป ตึ้ง โห โห สู้ค่อนข้างยากนะเนี่ย Ready set 3 2 1 go shoot บอกเลยว่าสู้ยาก แต่ก็ หวังว่าจะสู้ได้ อุ้ยแต่ไม่ไหวเลย สาย balance ก็จะแพ้พวกตีหนักๆแบบนี้แหละ เพราะสาย balance มัน น้ำหนักมันก็ค่อนข้างเบา ไป ต่อไปก็จะเป็นแบ็คเชล และเจ็ด460และบิดดอท โอเค ไป เราจะไปไหนนะ โอเค ไปสู้แบบ กับใส่ defense ก่อนเลย defense เหมือนกัน แต่รอมันให้มันหมดหมุนก็ โอเค มัน stamina หมดละ ไป shoot shoot เฮ้ยกด shoot ไปดิ กด shoot ไป เฮ้ยทำไมกด shoot ไม่ได้อะโอ้โห ได้ละ ไป หุย skill แปลกๆ skill ดูแปลกๆ แต่เท่อยู่นะอ๋อแพ้แล้วเหรอ โอ้โห ไปสู้กับไอ้ดานซอสดีกว่า ไม่ค่อยมีใครสู้เลย มา โอ้ skill มันคืออันนี้นี่เอง วิ NPC ตายอย่างไม่น่าเหลือเชื่อเลย มันก็แพ้อยู่แล้วแหละ แต่ skill เท่จริงๆ เนี่ยเห็นไหม มันเป็น skill อย่างเงี้ยวินี้ ไม่รู้ไปเป็นใครไม่เป็นไร โอเค ต่อไปก็ อันนี้มันเป็น patch ของโคบอลดากูนะ ฉะนั้นคนที่เล่นดากูก็จะเยอะหน่อย มา ก็หลายๆคนก็ไม่เปลี่ยนหรอก ผู้เล่นเก่า แต่นี่มันรหัสใหม่เฉย โอเค เขาเรียกว่า Account สำรองเนาะ โอเค เมื่อกี้เขาใช้อะไรนะ ลืมดูเลย โอ้ดันซอสกาก เรียบร้อย หวานเลยอะโอ้โห อันนี้มันยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วอะ โหกาก อะ โอ้โห ตายละ ไปว่าเขาตัวเอง ตั้งท่าก่อน ไม่อยากกด skill ล่างมันจะทำให้มันวิ่งเร็ว แพ้ดานซอส โอ้โห พอละไอตัวนี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวโคบอลดากูนะ แต่ หาโคบอลดากูธรรมดาไม่เจอจริงๆ แล้วก็หารัชเชต260ไม่เจอด้วย หมดตังค์มามากแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวไปเปิดให้อีกสัก2รอบแล้วกัน เดี๋ยวจะหา260ต่อ หารัชเชต260โคบอลดากูนมา เปิดเลย เนี่ยมันมีอันที่ให้รัชเชต260น่าจะเป็นตัวเนี้ย โอเค เปิดไป อันแรกไปเลย โอ้โห 460 ไปเลย ไป ต้องได้อะ ต้องได้ ขอ 260 มา ตอนนี้เราไม่มีรัชเชต260ไง460เนาะ โอ้โห จะบ้าตาย ไม่เหลือเงินแล้ว หมดเงินกับไอ้นี่ละ โอเค งั้นขอใช้เป็น 460 แทนนะ อ่าฮะ ไม่ว่ากันเนาะ 460 ไซโคน แทน แต่เป็นโคบอลดากูนดำนะ หาโคบอลดากูนธรรมดาไม่เจอจริงๆ ไปสู้บอทกันไป สงสาร NPC มาก ไป ไม่เป็นไร มีเพื่อนแจม นี่ วิธีชูที่ถูกต้อง เข้าไปในสนามเลย ยังเหลือเชลเตอร์เด็กอีก เราจะไปแบบเร็วๆ แต่โคบอลดากูนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นยังไง โอเค โคบอลดากูนเราตึงอยู่แล้ว ไป สู้ตึงๆเลย โอเค สู้ตึงๆแพ้ละ โอ้โห อ่ะ ไปสู้ 1-1 กันดีกว่าเนาะ 1-1 เราน่าจะเก่งกว่า เอาจริงๆนะ งั้นรอบนี้เราไม่ใช้โคบอลดากูนให้ดูดีกว่า เดี๋ยวค่อยเอาไปไว้ part หน้านะ โอเคไหม เดี๋ยวหารัชเชต260ก่อน ตอนนี้เอาเชลเตอร์เด็กไป มาละ เชลเตอร์เด็ก780 เกียร์พอยต์ไปสู้เลย กับเบคอนไป เชลเตอร์เด็ก780 เกียร์พอยต์สู้กับเชลเตอร์เด็ก ฮะ 980 ดิสบอล ตายละ สู้กับพวกเดียวกันด้วย ค่ะ เชลเตอร์เด็กเหมือนกัน ดูสิ เชลเตอร์เด็กคอมโบสต็อก เชลเตอร์เด็กคอมโบสต็อกมันก็ต้องสู้ได้อยู่แล้ว ก็ สำหรับผมแล้วชอบที่สุดในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นโคบอลเด็ก กับไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ White Tiger มันเล่นง่ายมากไอสองตัวเนี้ย ชอบมาก ส่วนเจ้าตัว Black Shell นี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะเนาะโอ้ตายต้องตั้งใจเล่นละ ไป โอ้โห ตบตี เราไปใส่ Attack มาส่วน Shelter Deck เนี่ย ก็ เล่นยากนะ Shelter Deck เนี่ยมันเป็นสาย balance ที่ตึงที่สุดก็ยังเป็น บิดเอ White Tiger เนาะโอเค ยังไง combo stock สู้กับ combo ธรรมดามันก็ต้องแพ้อยู่แล้วไปสู้หน่อยแล้วกัน NPC ไอตัวดานซอสมันสู้ง่ายเกินไม่สู้แล้ว ฮะ อ๋อมันเพิ่งอันนั้นไงโอเค ไป จบคลิป